โอ้ยยังบ่รู้จุดหน่วยเลย
เออ มาเป็น
ริมโขงเลย
นาริมโขง
นาริมโขง เดี๋ยวถ่ายรูป
มาผู้งามขึ้นกว่าเก่า
ปลูกหญ้าด้วยใช่ไหมครับแม่
ไอ้ปลูกงานนี่อ่ะ
อ๋อ
มีทุเรียนด้วยนี่ทุเรียน
ครับมีต้นทุเรียนด้วย
ต้นทุเรียนเบิดอยู่เดี๋ยวอันลำไยออกลองเอาทุเรียนจาก
อืม
ลงใจสวนตัวนี้ล่ะ
ปลูกนานหรือยังครับนี่ทุเรียนแม่
ฮะ
ปลูกกี่ต้น
พักกระปลูกใหม่ปลูกหลายต้นอยู่บ่แล้วได้มีเบี้ยกันยังมันต้น
ครับ อันนี้นาแม่เหรองามขนาดนี้
แม่ล่ะ สวนต้นนั้นก็แม่สวนลำไยฮะ
อ๋อ สวนลำไยก็สวนแม่ น่าติดแม่น้ำโขงเลยใช่ไหมน่ะ
แม่
นาแม่
นี่นาของ
นาดำไม่หวาน
ว่าเอาดำเอา
ดำเอา เออโอ้
มันมีแห้ง
มานอนบรรยากาศแบบนี้สบายเนาะ
ป้าน้ำสังเสียงยังใส่ได้อยู่บ่
ลม
ได้อยู่
จักเหลือจักบ่
สามบ่อคือเก่า
อืม
มันหาหก
อยู่หม้องใดป้า
มันบ่ค่อยมีผู้ใส่เดียวมันหกหลายเดียวใช้กับกินแต่น้ำมันทั้งนะน้ำมัน
เนี่ย งบประมาณโซลาร์เซลล์เท่าไหร่นี่
อ๋อ มีโซลาร์เซลล์
หลายตรงไหนนี่
อันละหลายปีอยู่เท่าไหร่
เขาจะลงปีนี้
เพิ่งเฮ็ดปีนี้
เฮ็ดจังนี้น่ะ
นั่นละจักหมื่น
ไม่ จังว่าเด้อ
ห่วย
ทำเองใช่ไหมแม่จ่ายตังค์เองใช่ไหมครับ
หลักหมื่นหรือหลักแสน
หลักแสน
แผ่นนี่ไหมเฉพาะแผ่นนี่ เอาแค่แผ่นอันนี้ไม่เอา
ระบบน้ำโซลาร์เซลล์ปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์นะครับ
อันนี้ท่อไหนท่อหก
มาตรฐานเลย เป็นแสน ลงทุนหมดเลย
ท่อเจ็ดได้นี่ ถูกไหม
ว่าเอาตัวใหญ่ว่าเอาใหญ่
เออ
ท่อเจ็ดใช่ไหมท่อใหญ่สุด
เพราะว่าน้ำมันบดเดี๋ยวน้ำเขาในอีกนะจังว่า
เออ
อ๋อคือเราสูบน้ำเข้านาเลยใช่ไหมครับแม่หน้าแล้งนี่ทำนาไหมครับ
เดี๋ยวพี่ก็อึ้งมาเฮ็ด
ไม่ได้ทำเนาะ
ปลูกหยังอะแม่
แล้วสูบเอาน้ำไว้ใช้ทำอะไรครับ
ย่าน้ำ เอาน้ำมาสะหดอันนี้นะ
อ๋อลำไย
หดลงปลูก อันต้นไหนก็ว่าจะเอาอันทุเรียนให้เขายัง
ครับ
พ่อจะปลูกแล้ว
แน่ทุเรียนมันย่านน้ำใดน้ำท่วมมันตายแหละ
อืม
บ่น้ำบ่ท่วมมันนอน
บ่
อืม
มีลูกก็นึกว่าน้ำ
บ่มันท่วมกับพี่มาแน่น่ะให้หน้าพี่มันเป็นโน่นตัวน่ะ
อืมเวลาน้ำมันขึ้นมาตรงนี้เหรอครับตรงนาเนี่ยเหรอครับ
โอ้ มองฟังแค่น้ำบ่ท่วม
แม่
เอา
ท่วมก็บ่หลายต้น
โอ
ท่วมก็เรื่อยๆหน้าให้หน้านี่
้ อืม ลูกน่ะนึกว่ามันท่วมมาเบิด
ปลูกแน่แหละทุเรียนว่าหันมันตายมันน้ำบ่มีหดก็เลยมาเฮ็ดน้ำขึ้นละสิเอาถังทอเข้าไปบาดนี้
อืม
โอ้ยสิได้มากินทุเรียนน้ำแล้ว
โอ้ยขอให้เป็นเถอะ
เอ่อ
<laughs> บ่ยากบ่ยากว่าจะเป็น
บ้านเรานี่บ้านอะไรนะครับแม่
บุงขี
บุงขี้เหล็ก
บุงของกันนี่ละ
ตำบล
ตำบลนาแวง
นาแวง อำเภอเขมราฐทางไปวัดพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อเนาะ
เขมราช แม่ละแม่
ครับ
จะเนี่ยมันเป็นทางนี้
อืม
ที่ไปบนบ่อนี่ไปพระเจ้าไง
เมื่อวานไปมาแล้วครับ
ไปมาแล้วบ่
ไปวัดบุงขี้เหล็กเพิ่นอยากขึ้นไปหอห้อย
ครับ
โอ้ไปแว่วัดหลวงปู่
ครับ ที่แม่สวยจังเลย ตรงนี้เป็นเนินปลูก ลำไยปลูกทุเรียนเนาะติดถนน
แล้วกี้ กูอันหมักม่วงหมักม่วงมันบ่ได้ผล
อ๋อ
มันแม่งใหม่
ตรงกลางนี่เป็นแอ่งก็เลยทำนา
มันทำหน้าตัวนี้
ตรงนู้นเป็นโนน
ตัวนี้เป็นนอนเนาะ
ก็เลยปลูกลำไย
ปลูกลำไยกล้วยลำไย
ครับ
บักส้มโอ
ครับ
หลายแน่เลย
อืม ดีดีดีจังเลย
ลง สตอแน่มังกรแน่
ที่เยอะติด
พ่อใหญ่ไปไสอ่ะ
พอใหญ่แล้วอยู่เหือนแหละ
ทำเองลูกเต้า มาช่วย <laughs> ไหมเยอะขนาดนี้ช่วยอยู่เนาะ
ช่วยอยู่ ช่วยอยู่
เออ
จ้างน้ำจ้างน้ำ
ดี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  โอ้มีที่สวยติดแม่น้ำโขง
จ้างคนช่วยแน่
ครับ
โอ้ยบ่ไหวแล้วเจ็บ <laughs> เจ็บเอง
อ๋อ โอเคโอเคขอบคุณมากครับแม่ขอบคุณมากครับเดี๋ยวแวะมาเยี่ยมใหม่ครับแม่
ดี ค่ะ แห้ง มายามแน่มาเยี่ยมแน่
ครับครับเดี๋ยวมาดู บ่อยๆมาเยี่ยมบ่อยๆครับ
เบิ่งเริ่มนี่ ทุเรียนนี่ก็มัน
เออเดี๋ยวมาเยี่ยมต่อไปเดี๋ยวจะน่าจะโตกว่านี้ <laughs> เนาะกำลังปลูกกำลัง
มันเจ้าไปหนวดแต่เจ้าผู้เด้ไปบ้านกินข้าวผู้
ตั้งหลัก ครับ ครับ
เขาเลยเอาน้ำมันมานำ